ค่ะสวัสดีลูกค้าร้านตู้แช่โมเดิร์นคูลทุกคนนะคะ วันนี้นะคะบ๊อบไฟนะคะจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ ตู้แช่ 2 ประตูนะคะไซส์เล็กค่ะ สำหรับลูกค้านะคะที่ต้องการแช่เครื่องดื่มแช่ผักผลไม้นะคะ แต่ว่าไม่ได้อยากต้องการตู้แช่ 2 ประตูที่เป็นไซส์มาตรฐานนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันค่ะว่าตู้ 2 ประตูไซส์เล็กเนี่ยขนาดเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ใหญ่กว่าตู้แช่เครื่องดื่มประตูเดียวมากน้อยแค่ไหนค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เริ่มจากประตูเดียวก่อนนะคะ ประตูเดียวเนี่ยจะมีแค่ตัวป้องกันไฟตกนะคะ แต่ว่าจะไม่มีตัววัดกระแสไฟค่ะ จะมีชั้นวาง 5 ชั้นนะคะ สามารถปรับระดับได้ค่ะ ส่วนตัว 2 ประตูนะคะ จะมีตัววัดกระแสไฟค่ะ แล้วก็มีตัวโชว์อุณหภูมิดิจิตอลเหมือนกันนะคะ ตัว 2 ประตูเนี่ยจะหน้ากว้างประมาณ 85 เซนนะคะ มีชั้นวางให้ 10 ชั้น เป็นระบบเทน้ำทิ้งเหมือนกันค่ะ
แล้วถ้าลูกค้าคนไหนนะคะ ที่สนใจตู้แช่ 2 ประตูนะคะไซส์ ด้านหลังบล็อกไฟนะคะ หรือแม้จะเป็นตู้แช่เครื่องดื่มประตูเดียวนะคะ หน้าร้านเรามีที่กรุงเทพพุทธมณฑลสาย2กรุงเทพพุทธมณฑลสาย3นนทบุรีซอยวัดพระเงิน แล้วก็กาญจนบุรีร้านเม่งซินเครื่องเย็นนะคะ สามารถมาดูสินค้าจริงก่อนได้ค่ะ หรือว่าสอบถามออนไลน์ก็ได้นะคะ ที่ LINE ID แอดแล้วก็โมเดิร์นคูลพิมพ์เล็ก หรือทางเบอร์โทร 0634349544 ค่ะงั้นเดี๋ยววันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่นะคะ ในวิดีโอตัวถัดไปค่ะ